เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสวนใบตอง
ปังไปไหม
ไปค่ะ
ลองกินส้มกันปะ ฮะ
ไม่เอา
เนี่ยลองบอกเนี่ยไปเรื่อยๆนะ ส้มนะ
เออเอาไม้ไปคนละอันไว้ตีผี
ไปดิ
ผี เอ้ยถือธงเดินนำเร็ว เอ้ยใครเคยเดินดรัมเมเยอร์มั่งตะละลักตักชึงตักชึงตักชึงอ่ะ เออในปางหันมาหาอาจอยดิอ่ะเดินดรัมเมเยอร์หน่อยตักชึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักโยนไม้ด้วยควงโยนไม้ เออควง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 
ใครรู้บ้างว่านี่ต้นอะไร
ตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงไม่มีลูก
ไหนเดี๋ยวเพิ่งดูลูกก่อน ต้นมะม่วง
อุ้ยเก่งติ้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 ง อ้าวใครรู้มั่งว่าต้นโอ้โหเก่งเฮ้ยนี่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 ฝัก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 
มะปาง
ฝักอะไร
ฝักฝัก
ลิ
ฝัก
ลิ
ฝัก
ลิกา
ฝักลิ
ถูกต้อง เก่งมากเลย ดูดิมีต้นอะไรอีกเราไปสำรวจสวนกันเถอะปะ เดินนำไปเลยเดินนำนะจอยไปเลย แนะนำหน่อยว่าสวน
มีผีไหม
ในสวนมีอะไรมั่งแนะนำดิในสวนมีอะไรมั่ง
มี ก้านกล้วยมีต้นกล้วย
อ่ะเฮ้ย มีอะไรอีกเดินตรงไปเลย
ต้นมะปรางมีฝักลิกา มีมะม่วง
เอ้ยปางแกเก็บฝักลิกาไปฝากอาม่าไหม
อยากไปหามา
อยากไปหาอาม่า
อาม่าให้ของเล่นด้วย
เหรอ
รู้ไปอยากไปทำอะไร
อะไร
ไปแค่ไปเอาของเล่น
แตว
ไปเล่นกับอาม่าอาม่าให้เล่น iPad
โอ้โห
แล้วนี่ไปเล่นกับอาม่าหรือเล่นกับโทรศัพท์
เออ
เล่นกับโทรศัพท์
โอ้โหงี้เขาไม่เรียกกันเล่นกับอาม่าหรอก
ใจ
โอ้ต้นมะปราง
เล่นกับอาม่า
มาเร็วๆเดินมา
ก็มาปางนี้ เนี่ย ปาง
มี
ต้นได้
นี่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 
กล้วย
อันนี้คือต้น
กล้วยกล้วย
อะไร กล้วยกล้วยมีอะไรมั่งพูดดิ
มีกล้วยมีกระหล่ำ
มีกล้ว ย
มี
มีใบกล้วยแล้วก็มีกล้วยแล้วก็มีต้นกล้วย
แล้วก็มีกระหล่ำปี
ข้างในกล้วยมีอะไรอะไรในกล้วยกินได้มั่งอะ
ฮะ
อะไรในต้นกล้วยกินได้มั่ง
กล้วย
กล้วย
อะไรอีก
กระหล่ำปี
มด
หัวปี
อ้าว
แล้วอะไรอีก
มัว
ข้างในอ่ะ ข้างในต้นมันอ่ะเขาเรียกว่าอะไร แกงอะไรที่เอาไปแกงอ่ะ
แกงเหรอ
หยวก
แกงหยวกเคยกินไหม
ใช่ปะหยวกกล้วยนี่ไงที่เขาไปทำกันอ่ะ
เคยกิน
แล้วเขาเอาไปทำกระทงเขาตรงไหนไปทำกระทงกัน
เอาตรงก้าน
ตรงนี้ นี่
ต้นกล้วย แล้วอะไรอีก
ก้านของต้นกล้วยอันใหญ่
แล้วก็ใบมัน
เออ แล้วเราได้ลอยกระทงกันปะเนี่ย ปีเนี้ย
ดอกดาวเรืองเอาไว้
อุ๊ยยุงยุงนิ่งๆ
ทำอะไรก็ไม่รู้
อือหือ
ดอก
นี่ยุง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 
นิ่งๆ
แล้วก็ดอกดาวเรืองเอาไว้ทำกระทง
ยุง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 
เหนื่อย
ตึงตึงตะละลักแตกชึงแตกชึงแตกชึงตะละลักแตกชึงแตกชึงแตกชึง ชึงชึงชึงตะละลักแตกชึงแตกชึงแตกชึงตะละลักแตกชึงแตกชึงแตกชึงตะละลักแตกชึงแตกชึงแตกชึง จึงจึงช้า เชง หมุนตัวหน่อยแบบท่าสวยๆเชงอ้าย หมุนฟันคอแม่งเลย เออ
ฟันคอ
ไอ้
เดิน
ไอ้เร็วสู้มัน โอ้ยอย่าให้โดนหน้ากันนะ สโลสโลช้าๆ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหดู ปล่อยพลังแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย สู้กันเร็ว ฟันปะทะดาบเลย เปง เปง เปงเฮ้ยเดี๋ยวให้โดนหน้ากัน เปงเปง
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงลม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชูดิว่ามันใหญ่แค่ไหน โอ้โห ที่นอนของเจ้าหญิงใช่ไหมคะ
ได้ยินนั่นบน
ไหนที่นอนโอ้โหที่นอนพระธิดา
เฮ้ยวัว
ไม่มี พระธิดา พระธิดาตกยากอันนี้เล่นละครเจ้าหญิงกันนะ เจ้าหญิงมาจากไหนคะมานอนตรงเนี้ย
ไม่รู้
ฮะ ไม่รู้ ที่นอนดีดีเนาะ วังยุง <laughs> เย็นเนาะ รู้สึกยังไงนอนบนเนี้ย
เย็น
ธรรมชาติไหมคะ
มาดูเดี๋ยวกัน
ธรรมชาติกลับไปบ้านคันไหม ไม่คัน
คันนี้นอนบน
โอ้ยสบายแท้ ลุกลุกยุงมา
มา ง่วงนอน
ง่วงนอนอุ๊ยยุง
เฮ้ยอีกแก้วอีกแก้วน่ะ
ไหน นี่ก็จะหลอกตบน้องตลอดเลย ไปม้าขี่ไป
เฮ้ยจับมาจับจับมาไป
โอ้ยม้าพยศว่ะ โอ้ยโอ้ยเร็วม้าแข่งกัน
ไป
ปางมานี่มาเล่น โล่งๆเนี่ย
วิ่งไปถึงนู่นได้ยังได้เลย
โอ้โห ตีลังกาเล่นหัวลงเลยเหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้ย
ฮะ
ปูนอีกทีดิ
โอ้ยเจ็บหัว
โอ้ย เร็วเร็วเอ้ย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 เร็วเร็วเร็วโอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่ปุ้นโคตรเร็วเลยพี่ปุ้นโอ้โหพี่ปุ้นจะตกมาไหมเนี่ย ปังปังได้ไหม
เดี๋ยว
เจียวแล้วปังถอยมา เฮ้ย
ชอบเล่นปีนเสาปูนเนี่ย
เอาเลยต้นใหญ่ปีนบ้างเร็ว
อะไร
ปูนอะ
เริ่มปีนไม่ได้
ปังเอาต้นเล็ก
ต้นใหญ่มันปีนได้ยังไง
ไม่รู้
มันเจ็บอ่ะ
เราเอาต้นเล็กต่อ
มาเอาปีนขึ้นประกาศปีน
เฮ้ยดูดูดูโอ้โห ปังไม่ต้อง
นะ
เชียร์ให้พี่ปุ้นตกลงมาแล้ว
ไอ้วนตั้งตัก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 
พอแล้วพอแล้วโอ้ย
ใหญ่ไป